ให้กำลังใจพี่วุ้นให้กำลังใจเพื่อนวุ้นบางที
เออที่ติดแฮ
ค่ะ
เออหลายๆคนก็มองแบบทีมวุ้นอะไรอย่างงี้
ชแท็ก
ไม่ก็ไม่ได้ทีมนะ ก็เพื่อนกันอยู่แล้วอ่ะ
เออ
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 ค่ะ
จริงๆแบบเคยแบบก็มีให้คำปรึกษาอะไรไงกับเขาไหมคะเขาแบบมาปรึกษาเรา
ไม่มีเลยค่ะ จริง ๆ แล้วจ๋าว่ามันก็เป็นแค่เหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันผ่านเข้ามาเพราะโหเราอยู่ในวงการมาสิบกว่าปีเนาะเจอเรื่องแบบหลากหลายมากอ่ะอันนี้ก็เป็นแค่อีกประเด็นหนึ่งเท่านั้นเองโหวุ้นแบบสตรองอยู่
เออ
เออเหมือนตอน
แล้ว
อย่างภาพ
นี้คนก็แบบโยงดราม่าว่าแบบเออเราแบบไปอยู่ทีมทีมวุ้นเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทีมทีมวุ้นทีมวุ้น
เพราะว่าเห็นลง
ลงภาพอะไรก็โดน
ลงอยู่กับวุ้นตลอดอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่คือคนน่ะคือพอเจอมีดราม่าเรื่องเนี้ยจ๋าก็แบบได้เรื่องใหม่ขึ้นมาเต็มเลย
เออ
<laughs> โดยที่แบบเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเดี๋ยวช้าก่อนคือคือมันไม่เกี่ยวแล้วคราวเนี้ยเหมือนอย่างอย่างจ๋ากับวุ้นน่ะจ๋าก็เคยเลื่อนเลื่อนไปเจอหัวข้อหนึ่งเหมือนประมาณว่าเราเลิกคบกันไปแล้ว
อืม อืม
แล้วก็มีประเด็นที่จ๋าแบบตายแล้วมีเรื่องนี้ด้วยเหรอคือ
อืม
จ๋าเนี่ยเคยเป็นแฟนเก่าชาคริตด้วยนะบอกเดี๋ยว
อ่า
ช้าก่อนไม่เคย มันก็มีแบบมีเรื่องแบบพอเราอ่านเรายังสนุกเลยแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมัน
เออ
เออ
ไม่ใช่ไงเออ
เออจริงๆเหมือนอืม
พอโยงไปเกี่ยว พอโยงไปเกี่ยวกับอีกคนนึงมันกระทบกับเราแค่ไหน
ก็แค่รู้สึกว่ามันยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> มันนานมากแล้ว คือตอนต้นๆน่ะที่แบบเรื่องเพิ่งเกิดหลายปีแล้วอ่ะมันก็ยังพอเข้าใจไง แต่ตอนนี้คือมันนานมากแล้วจ๋าก็คิดว่ามันไม่เกี่ยวแล้วล่ะค่ะจ๋าก็อุ้ยตายแล้วอยู่ด้วยเหรอหมายถึงเราอ่ะ
ในตอนนั้นที่จ๋าขึ้นแฮชแท็กนั้นนะคือคิดไหมว่าจะถูกโยง
<laughs> ค่ะ
อ่า
ไม่คิดใครจะไปคิด
อ่า
คือจ๋าอยู่เฉยๆอ่ะสบายแล้วลอยตัวแล้วไงจะมาหาเรื่องทำไม คือเราไปเที่ยวแล้วเราก็ไม่ได้ติดตามโซเชียล
เออ
เราก็แบบมีสัญญาณแล้วก็โพสต์ ไอ จี เราเราก็อัพเรื่องความสนุกของเราเพราะเราต้องการจะบิวการท่องเที่ยวเราไงช่วงนี้จ๋าก็ทำรายการใช่ไหมคะเออพอพอกลับมาปั๊บ
อ่า
เจอพอเปิดเครื่องอะ
อืม
ลงเครื่องเปิดเครื่องปั๊บไลน์เด้งตุ้งติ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 ้ง
เออ
เออ
ก็แบบทุกคนก็แบบแคปรูปแล้วส่งมาให้จ๋าดูจะแบบเดียว
เรียกว่าผิดจังหวะไปนิดนึง
จังหวะมันเหมาะเจาะ
เออจังหวะมันเหมาะเจาะเนาะ
ผิดจังหวะไหมหรือไม่ได้ผิดจังหวะ
หัวเราะสู้แดดนี้
ไม่
เอ๊ะหัวเราะ
คือ
หัวเราะให้ใครหรือเปล่า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือลงรูปยิ้มมาทุกวันเลยนะ
เออ
เออ
ลงมาสี่วันละ
เออ
อ่าพอมีประเด็นเรื่องเรื่องเนี้ยก็ยิ้มก็ผิดเลยคราวนี้
เอออาจจะอาจ
ค่ะ
จริงๆอืม
จะมองว่าอาจเป็นเพราะว่าพอเป็นเรื่องราวแบบนี้อาจจะเป็นการอารมณ์ของเราอาจยิ้มอ่อนๆมุมปากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
จ๋าว่า ไม่คือจ๋าว่าคือคนน่ะเหมือนกับว่าเขาอาจจะ เสพเรื่องดราม่าแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยหรือเรื่องนี้จะเป็นอย่างนี้เรื่องนี้จะเป็นอย่างนั้นจ๋าว่ามันเป็นมันเป็นธรรมชาติของคนในช่วงต้นๆอ่ะเนาะเขาอาจจะยังแบบ
อืม อ่า
สนุกกับการแบบ ได้ลองเดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมจริงๆคนเข้ามาแบบโจมตีอะไรอย่างงี้ในไอจีเราเยอะไหม
ไม่มีเลย
อืม
ค่ะ
กับวุ้นเองได้มีโอกาสพูดคุยกับแม่จริงๆแล้วอ่ะ
ได้คุยหรือไหมพอเกิดแบบกรณีต่างๆขึ้นมาเพราะว่าบุญก็โดน
เกิด
หนัก
เหมือนกัน
อืมจ๋ากับ
มาก
อะไรอย่างงี้
วุ้นน่ะก็คือคุยปกติก็คือมีคุยกันอยู่แล้วแต่แบบไม่ได้คุยไม่ได้มานั่งคุย detail อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเอ้ยเดี๋ยวก็ผ่านไปคืออย่างมากเราก็คุยกันแค่นี้แบบเออเดี๋ยวก็ผ่านไปเนาะมันแบบแป๊บๆแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ให้กำลังใจยังไงไหมคะ
แค่นี้เลย
อืม
คือแหมเจอเรื่องหนักกว่านี้มาตั้งกี่เรื่องแล้วอันนี้คือแบบจิบมาก
เออ เออ
เออ
ค่ะ
ค่ะค่ะไอ้ที่เราโดนโยงกับเกี่ยวกับคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเออเรายังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่าแบบโดนโยงกับคู่นี้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือจ๋าก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าจ๋าก็เห็นเขาก็โยงมาตลอดอยู่แล้วตั้งไม่ว่าจ๋าจะโพสอะไรมันต้องเกี่ยวอ่ะ
อืม เออ
อืม
คือเกี่ยวจนจ๋างงอ่ะว่าแบบมันไม่เกี่ยวแล้วเถอะ
อืม อ่า
อืมจ๋าก็จ๋าก็เลยรู้สึกว่า ไม่เอาแล้วไม่เกี่ยวคือ คือเราอ่ะลอยตัวลอยตัวแล้วนานแล้ว
เออ
ค่ะ
อะไรก็ได้แล้ว
คือคือขอแบบไม่ติดไปอยู่ในร่างแหนั้นได้ไหม
เออพร้อมพร้อมจะมีใครใหม่ไหมพี่จ๋าจะได้หลุดพ้นสัก
ค่ะ
เออ
ทีอะไร
<laughs>
วังวนนี้สักที
อย่างเงี้ยอืม
คือจ๋าว่าจริงๆไม่ไม่เกี่ยวหรอกต่อให้จ๋าแบบเอ้ยมีเปิดตัวหรืออะไรยังไงเนี่ยแล้วเขาอยากจะโยงเขาก็โยงอยู่ดีแต่คือตัวจ๋าไม่ซีเรียสค่ะก็จ๋าคิดว่าเราอยู่ในวงการมานานเราเราเราเข้าใจว่ามันเป็นวัฏจักรว่าเอ้ยมันเป็นช่วงเนี้ยคนสนใจเรื่องนี้กระแสนี้เดี๋ยวพอหมดจากเรื่องนี้เดี๋ยวมีเรื่องใหม่เขาก็สนใจเรื่องใหม่ค่ะ
อ่า
อืม
แต่จ๋าไม่เคยเป็นแฟนกับพี่ชาคริตนะคะ
ซีเรียสเรื่องนี้มากกว่า
ซีเรียสเรื่องนี้มากกว่าคืออ่ะเราตกใจ
ข้อมูลอันนี้อันนี้ข้อมูลผิดเนาะ
ข้อมูลผิด
เอออันนี้ข้อมูลผิดเออ
ผิดมาก ไม่คือเราเขาก็คอมเมนต์กันว่าเนี่ยจ๋ากับพี่ชาคริตก็เคยเป็นแฟนเก่ากันมาเขายังกลับไปคบกับวุ้นเส้นได้เลยแต่ว่าเดี๋ยว
อ่า
<laughs> ไม่ใช่เบอร์เลย
เออ
ค่ะ
ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็คือสบายใจเนอะไม่ได้บอกว่ามีดราม่าดราม่งดราม่าอะไร
ไม่มีค่ะจ๋าจ๋ามองว่าคือตัวจ๋าเองก็ยังโชคดีคือติดห่างๆหน่อยๆ
อืม
ก็ไม่เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวจริง ๆอยู่แล้ว แล้วก็แค่เหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นการตีความของคนที่เขายังสนุกอยู่กับข่าวอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเอ่อไม่ได้มีใครมาแบบมาโจมตีหรือมาอะไรอะค่ะ แล้วก็เคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยว่า ไม่เกี่ยวแล้วขอไม่เกี่ยวด้วย
ณวันนี้สามารถเจอกับทั้งสองคนที่เป็นคู่กรณีเราได้ไหมอะ
ยึดจบ กับคนได้ไหม
เดี๋ยวสิเนี่ยเห็นไหมดิว เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
เนี่ย
มันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เจอได้สิ
เออ
ใครนะ <laughs> เดี๋ยวหมายความว่าคู่
เออ ใครใคร
อ่ะอย่างอ่ะอย่างอย่างอย่างกึ้งเนี่ยมีโอกาส
กรณี
อ่ะอย่างกึ้งกับเจนนี่เจอได้ไหม
ถ้าเจอเจอได้ไหมเจอได้ไหม
เจอได้เจอได้อย่างพี่กึ้งก็คือรู้จักกันได้ปกติอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ค่ะ ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
อ่า
ค่ะ
จากกับวุ้นเองเรามีจะมีโอกาสได้เจอหน้าพูดคุยกันบ้างไหม
คือได้ได้คุยไลน์ค่ะยังไม่ได้เจอหน้าเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคนะคะ
โอเคนะขอบคุณจ้าจ๋า
ขอบคุณค่ะเนี่ยมันอย่างนี้ไง
เออ
ก็อยากรู้
ร้ายนางร้ายนางร้ายคู่กรณี
อยากรู้ ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนฟ้องเอาไป
ที่หายเลย
ดีดีนะไม่เอ่ยฝ่ายชื่อฝ่ายหญิง
ค่ะขอตรงกลางค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่